สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าจะพาไปดูต้นไม้อีกต้นหนึ่งที่ย่าปลูกไว้ 20 กว่าปีแล้วนะคะ ปีที่แล้วก็ติด2ลูก มาปีนี้ติดเยอะนะคะ อันนี้คือดอกของเขา ไปดูเลยว่าคืออะไรนะคะ นี้ก็คือต้นส้มโอนะคะ ที่ย่าปลูกไว้ 20 กว่าปีมาแล้วนะ ก็ปีที่แล้วก็ได้กิน2ลูกนะก็ไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์อะไรนะ เป็นกิ่งตอนที่เพื่อนให้มานะคะ ก็เอามาปลูกไว้ทนแล้งนะคะ เนี่ยจะตายไปก็หลายครั้งนะ ก็รดน้ำรอดฟื้นขึ้นมา ปีนี้เขาติดลูกเยอะมากนะคะ ติดไปรอบหนึ่งแล้วนะ เพราะว่าย่ารดน้ำเขานะคะ เห็นไหมคะ อยู่ข้างบนน่ะ ลูกก็โตขนาด2กำปั้นแล้วก็มีนะคะ แล้วเมื่อฝนมารอบนี้นะคะ ปรากฏว่าส้มโอต้นนี้ติดดอกออกมาอีกนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะติดผลหรือเปล่า ย่าก็จะรดน้ำเชื่อมต่อไปนะ เผื่อเขาจะติดผลดูซิว่าเขาจะติดดกขนาดไหนนะ ปีนี้ไม่ต่ำกว่า 20 ลูกนะคะ เนี่ย ดูแล้วนี่ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะกินได้กินสักเท่าไหร่นะคะ ปีนี้ฝนมาแต่ต้นนะคะ ต้นไม้นี่ก็เขียวชอุ่มสวยงามออกดอกนะคะ อันนี้คือดอกรอบนี้นะคะนี่ย่าถ่ายวันที่ 23 นะคะนี่ 23 มีนาคมนะ รูปนี้เนี่ย ข้างบนเนี่ยก็ติดดอกเยอะมากนะคะ เนี่ย เป็นพุ่มเป็นพวงไปเลยนะ ย่าคิดว่าถ้ารดน้ำนี่รับรองติดลูกดกแน่ๆนะคะ คนไทยเรานี่ถือว่าส้มโอก็เป็นพืชมงคลนะคะ ปลูกติดบ้านเรือนไว้ก็จะเป็นสิริมงคลกับบ้านเรือนที่เราอยู่อาศัยนะคะ อันนี้ทั้งสวนย่าก็มีต้นเดียวนะคะ ปลูกไว้ต้นเดียวนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลด้วยได้กินลูกด้วยนะ แล้วก็สวยงามด้วยได้ชื่นชมนะ เพราะว่าย่าปลูกไปทุกอย่างนะ พอเขาติดดอกติดผลนี่ก็รู้สึกว่าดีใจนะคะ ชื่นชมก็อยากจะให้เพื่อนๆหลายๆคนได้ชื่นชมไปด้วยนะ วันนี้เห็นส้มโอติดดอกรอบที่2ออกมาอีกก็ดีใจนะ ก็เลยอยากจะให้ เพื่อนได้ชมด้วยนะคะ หลายๆคนนะชื่นชมด้วย ก็ปลูกติดบ้านไว้นะคะ เป็นสิริมงคลดีได้กินลูกด้วยนะ แล้วก็เราก็สามารถเพลิดเพลินหาความสุขได้จากการปลูกต้นไม้นะคะ วันนี้ย่าก็ขอ ขอบคุณสำหรับทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับย่าที่จะทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ย่าก็ขอจบคลิปนี้ลงเพียงเท่านี้นะคะ ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์บ้างสำหรับท่านผู้ชมนะคะ อย่างน้อยก็ให้ความเพลิดเพลินนะคะ